ครับ รวมแน
เอ่อนะ
ดู รวมแน่
เอาเอา
รวมโอ้ดู
เอา
ผมมาแล้วดู ฮึบควม ฮึบควมอีกฮึบ
เออ
ควมอีกควมไอ้ด้าออกฮึบ สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราในช่องพลายทองคำ เหมือนเช่นเคยเด้อ FC วันนี้มีอะไร มาพิสูจน์ให้แม่ FC ดูเพราะว่าสิ่งนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยลอง FC ก็ยังไม่เคยดูยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าเพิ่งครั้งแรกนะครับ กำลังคิดได้ก็เลยจะลองดู
ทำอะไรคะ
มีอะไรแปลกๆจะพาพี่ทองและดาวเรืองไม่รู้ว่า ลองดูพี่ทองก่อนถ้าพี่ทองผ่านเดี๋ยวลองดาวเรือง ดูนะครับผมอะไรนั้นคอยไปติดตามดู FC มีอะไรแปลกๆผม คิดว่าแต่ก่อนในความคิดผมว่าพี่ทอง น่าจะผ่าน แบบนี้มาได้นะแต่วันนั้นลองให้ที่ดูแล้ว เหมือนยึกยึกยักยักไม่กล้าก็กลัวแสดงว่าพี่ทองไม่เคยผ่าน เรื่องนี้มาเดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์ด้วยกันว่า เป็นอย่างไรนะครับผมแต่ก่อนไปพิสูจน์วันนี้เดี๋ยวเราพา
ค่ะ
FC ไปดูผลงานพี่ทองโอ้ ดูงาครับงา มีแต่ดินเลย นี่นะ ตื่นเช้ามาจะมาสำรวจดูก่อนเลยว่างาพี่ทองเป็นแบบนี้ต้องมีอะไรดีๆนี่ไปดูครับ FC ทองเริ่ม โอ้โหเมื่อคืนเล่นหนักเลย จ่ายเลยหนูดูดิ 2 3 3ที่ 3ที่ดูมาดูผลงานตัวเองมาดูผลงานตัวเอง โอ้โห มาดูผลงานตัวเองครับ ทำไมอยากรู้เหรอว่าตัวเองทำอะไรไว้บ้าง บอกว่าอย่าทำแบบนี้ทำไมไม่ฟังกันหน่อยฮะ ดู พูดแล้วทำหน้าตา เฉยเหมือน ไม่รับรู้อะไรเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวผมพา FC ไปดูนะว่าวันนี้เราจะไปพิสูจน์อะไร อันนี้เห็นอะไรไหมครับ นี่ สมมติว่าอันนี้เป็นคนนะจะให้พี่ทองเดินข้ามดู ว่าพี่ทองจะข้ามได้ไหม จะกล้าข้ามหรือจะเดินเบี่ยงออกไปนะครับ FC ผมยังไม่เคยเห็นพี่ทองเดินข้ามเลย แต่ข้ามไม้ข้ามอะไรข้ามแต่ข้ามแบบนี้ต่อแบบนี้จะข้ามหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ FC ว่าพี่ทองจะทำไงจะเดินข้ามหรือจะเอาเท้าเขี่ยออกนะ บางเชือกนี่ไปแบบว่าไม่นี่เขี่ยออกเลยนะครับผม เดี๋ยวเราพิสูจน์ด้วยกันผมก็ยังไม่เคยเจอ FC ก็ยังไม่เคยเห็นนะ ทองจะทำได้ไหมครับ
เอ
โอ้ได้ครับแค่นี้พี่ทองบอกจิ๊บจิ๊บ เดี๋ยวแม่ FC คอยดูทองจะทำให้ดู นะครับผมมันจะเป็นอย่างไร เราจะพิสูจน์กันวันนี้นะครับ FC ตอนนั้นให้นวดแม่หน่อยยังไม่กล้านวดเลยพี่ทองเอ้ย ไปดูกันครับผม FC เราไปดูกันครับว่าพี่ทองจะ ทำยังไงนะ
พี่ทองจะเดินข้ามหรือพี่ทองจะ เตะออกนะคะ
ไป ครับ รวมแน
เอ่อนะ
ดู ไปยกคนทำไมนี่คนนะพี่ทองไม่ใช่ไม้เนี่ยนี่สมมุติถอย
โอ้ โอ้
โอ้ย ได้ไม่ได้เดี๋ยวมา
พี่ทองจะคิดว่าโอ้เอาอะไรมาวางขวางหน้าพี่ทองยกออกดีกว่าพี่ทองว่าอย่างนี้เลยเนาะ
ถอย
สุดยอดเลยพี่ทอง
เอามา
ยกขึ้นริ้วเลย
ข้ามไป ข้ามมา ข้ามรวมนี่
เอาเอา
รวมโอ้ดู ผมมาแล้วดู เตะเคลียร์เลย โอ้ย
เจอพี่ทองดูพี่ทอง
ไม่ได้นู่นมาปล้นเสบียงก่อนแล้วถอย
ยังเดินมาไม่ถึงเลย
เอามาพี่ทองเอาใหม่ครับเอาใหม่อ้าว
ขโมยแล้ว
โอ้
ถ้าพี่ทองขนาดนี้ดาวเรืองจะเป็นยังไงเนาะดาวเรือง
ถอย
โอ้โหเมื่อกี้ยกคนเลยทีนี้รอบนี้อะไรนะเตะเลย
เตะเลยครับ
รอบต่อไปพี่ทองจะทำยังไงครับแม่ FC มาลุ้นกัน
ครับพี่ทอง โอ้
หางานให้พระพจน์
อย่างนี้คนเขาก็ลุกวิ่งหมดเลย
พี่ทองว่าพี่ทองไม่ถนัดแบบนี้เลย พี่ทองลองใหม่ครับลองใหม่
ไป รวมมารวมนี่
โอ้ ทอง ยกขาครับยกขา เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวเดินได้จะมีรางวัลให้ครับ
รวมมา
ยกขายกขา
รวม ไม่
มาลุ้นกันครับลุ้นกัน
ที่แรกทำแน่ยก มา แน่ยกรวมนี่
โอ้
ไม่ได้ครับ FC ไม่ได้
ความพยายามครับ
รวม
พออันสุดท้ายทำไมทำได้แล้วพี่ทอง
มา
โอ้โห
โอ
สุดยอด้มากเลยครับท่าน
เดี๋ยวเราจะลองใหม่ครับ FC ไม่ได้แบบนี้ ทีแรกว่าคิดว่าถ้าข้ามได้ต่อไปจะให้เป็นคนนะให้กระปอมเลย
อ๋อให้กระปอมลอง
ยายหน่อย กระปอมยายหน่อยพี่เนนลองดูนะครับผม ปิดคลิปก่อน FC เดี๋ยวลองมาลองอีกรอบเดี๋ยวให้รางวัลแล้วดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะวันนี้มีรางวัลแล้ว
โอ้ ทำอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นนักท่องเที่ยวนี่หัวใจหายหมดเลยนะไปเคลียร์อย่างนี้
ไม่ใช่จะลุกวิ่งหมดแล้วเหรอ
เคลียร์ไปรวมกันนะ ลูกผมว่ายังไม่ได้ข้ามเลยลุกวิ่งแล้วงานนี้ ทองเอ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นเด้ออายเขามาเสียชื่อ
มาเร็วมาเร็วเอาลองไหมพี่ทองลองไหม
เลือดนักแสดงหมดเลยเดี๋ยวลองมานู่นดูไอ้ด้าดูไอ้ด้าดูไอ้ด้า
เออได้
ไปพี่ทอง ไปมาหวนฮึบ ฮึบหวน ฮึบหวนอีกฮึบ
เออ
หวนอีกหวนไอ้ด้าออกฮึบ
เออเก่งมากครับเก่ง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 
โอ้แสดงว่าพี่ทองบอก มันต้องมีอัฐิก่อนถึงจะทำโอ้โหพี่ทองไอ้ร้ายมากเลย
ไหนลองกลับไปอีกรอบหนึ่งสิพี่ทอง
ลองต้องมีอัดฉีดก่อนนะถ้าไม่มีอัดฉีดพี่ทองไม่ทำนี่เลย
โอ้โห
เดี๋ยวลองดูใหม่ทีนี้จะปล่อยให้พี่ทองไปเองเลยได้ FC
ได้ลบได้ลบ
ได้ลบวู้ ไปพี่ทองมาหวนลงไป แน่อย่าเดินอ้อมมาหวนไปหวนไป หวน ฮึบ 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 มาแน่อย่าไปขาล้างอย่า
เออ
อย่าขาล้างยกให้พ้นเลยมา
เก่ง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 
ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว
สงสัยพ่อต้องอัดฉีดพี่ทองอีกแน่ๆเลย
ฮะอัดฉีดอีก
ใช่แล้ว
ชนะมีอัดฉีดบอกอย่างนี้ต้องให้ FC อยากดูต้องอัดฉีดเยอะๆเลยพี่ทองบอกต้องมีแรงกระตุ้นก่อนแรงกระตุ้นก่อน เบนไหมลองใหม่ดิทีนี้ แบบ ไม่ต้องมีอัดฉีดแล้ว
มาพี่ทองมาขออีกรอบครับ
มา ฮึบไป เดิน
มาเลยพ่อปล่อยมาคนเดียวเลย
ท่วมฮึบ ท่วมฮึบท่วมฮึบ ฮึบ ฮึบ
โอ้โหก็ทำได้นี่พี่ทอง
โอ้ยผ่านแล้ว เฮ้ย
สุดยอด
มา ทำได้ไหมทำได้ไหมฮึบลุกลุก
ไหนคนเก่งทำไงคนเก่ง
ลุก ลุกขึ้น
เออ
ไปลุกลุก ไม่ใช่ขึ้น ต้องการลุกนี่ โอ้โหขึ้น ลืมชุดนี่ลืมชุดลองลืมชุดเอาขึ้นยก
หนึ่งสอง
ขึ้น
เอาพี่ทอง
สูงสูง
โอ้
อย่าลืมชุดสิครับโอ้โห
นึกว่าลืมไปแล้วพี่ทอง <laughs> ไม่รู้ใครดีใจกว่าใครแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่ทองหรือพ่อแล้วตอนนี้
เดี๋ยวให้รางวัลเดี๋ยวให้รางวัล
<laughs> เดี๋ยวให้รางวัลนะครับ
โอเคนะครับผม
ครับพี่ทองบอกครับ
ก็ ค่อยๆนะเรื่องแบบนี้มันก็ต้องหัดจากการข้ามไม้ไปก่อนก่อนที่จะข้ามคน นะครับข้ามให้ถนัดข้ามให้ชินแล้วก็ค่อยลองคนดูนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าเป็นลองคนเหมือนรอบแรกเลยผมว่า
<laughs>
ลุกวิ่งกันเป็นแถวๆนะสิไม่กล้า
รอบแรกไม่เท่าไหร่นะรอบแรกมาเดินอุ้มคนขึ้นเลยโอ้โหพี่ทองสุดยอดมากเลย
เตะไปแล้วอุ้มเลยอุ้มรอบแรกอุ้มเลยนะครับ FC อ่ะเดี๋ยวต่อไปถ้า FC นี้ก็ FC มาเยอะเดี๋ยวจะให้ลอง FC นอนนะให้พี่ทองเดินข้าม
<laughs> ไม่ใช่แม่ FC จะระแวงพี่ทองเหรอ กลัวพี่ทองจับอุ้มไง
ไม่รู้แหละ อุ้มได้ไม่ได้หรือจะทำได้ไม่ได้ก็ต้องลองนะ FC มารอ FC รวมตัวก่อนนะครับจะมีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นด้วย
ต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
ทองเธอเดี๋ยวให้เรา
ใช่ไหมพี่ทอง
เป็นยังไงครับคนเก่งขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียงด้วยเสียงด้วย
ครับสวย
โอ
เลากยาวเลยครับงานนี้
้ เสียงดังฟังชัดสงสัยพี่ทองบอกว่า จะมีรางวัลให้ไงพี่ทองเลย
พูดถึงรางวัลนี่ชอบนะพี่ทองถอยนะเดี๋ยววันหน้าเราจะลองดาวเรืองดูบ้างนะ FC ว่าจะเป็นยังไง
วันนี้พี่ทองผ่านแล้ว
วันนี้เอาเทพพี่ทองนะครับ ก็ อย่างนี้ก็แม่ FC ก็ได้เห็นแล้วเนาะว่า พี่ทองเป็นยังไง ความสามารถของพี่ทองก็มีเยอะแยะมากมายบางทีก็ทำให้
ตื่นเต้น
หลอก FC เสียวๆดูบ้างนะครับผม
<laughs> พี่ทองชอบแบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว จะให้นวดดูบ้างจะนวดเป็นไหมพี่ทอง ทองทำไงนวด
ไม่ต้องให้กระปอมไม้พี่ทองลองนวดพี่กระปอมดู
จึ๊ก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 
เออดูพี่ทองยกขา
พี่ทองบอกทำพาทำอะไรไม่รู้
พี่ทองต้องเป็นคุณหมอไงพี่ทองเป็นหมอนวดนะครับ
ถอยมา
เพราะว่าแม่หน่อยชอบบ่นปวดหลังจะได้นวดให้แม่หน่อยได้
เข้าใจนะพี่ทองนะ ก็ยังไงก็ได้เห็นความสามารถของพี่ทองแล้วได้สนุกสนานได้ตลกขบขันไปนิดหน่อยนะครับ FC ยังไงก็คงจะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผมรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองในน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ พี่สวยใหม่สวยสวยสวย
โอ้โหพี่ทอง อ่ะสวยๆสวยๆ เออเสียงดังฟังชัดมากเลยครับ